วันนี้ครับผมมา แบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการตั้ง รหัสล็อกหน้าจอ ของโทรศัพท์ นะแต่ที่ผมใช้อยู่เป็น ซัมซุง นะแต่วิธีการหรือว่าวิธีการมันก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เวอร์ชันมันอาจจะไม่เหมือนกัน นะวิธีการแรกก็คือ บางคนเนี่ยอาจจะได้โทรศัพท์มาจาก ลูกให้มาหรือซื้อมาแต่ว่าทำอยากทำ รหัสล็อกหน้าจอนะเพราะบางครั้งว่าเวลานั่งรถนะใส่ในกระเป๋าเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเนี่ย มันก็จะนะครับมันก็จะ ทำให้เข้าไปถูกแอปนู้นแอปนี้นะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเราทำล็อกหน้าจอเอง นะกี่ <coughs> ก็จะทำให้ เราไม่ต้องกังวลนะสิ่งแรกเลยเข้ามาที่หน้า หน้าโทรศัพท์เราแล้วมาที่การตั้งค่านะครับ กดที่ตั้งค่าเลยครับ กดที่ตั้งค่าเราก็ไล่มานะครับไล่มามันจะมีเขียนว่าเนี่ยครับนะสำหรับซัมซุงนะซัมซุงจะเขียนว่าล็อกหน้าจอเนี่ยฮะเห็นไหมล็อกหน้าจอแล้วกด พอล็อกหน้าจอมันจะมีชนิดนะให้เราเลือกแบบปัดนะปัดแบบปัดแบบพินนะฮะแต่ผมใช้ใช้แบบพินอยู่เห็นไหมครับเนี่ย แบบปัดแบบพิมพ์นะพิน เราก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ นะมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่พิน นะอย่างผมเนี่ยใส่ไปแล้วตอนนี้นะครับผมใส่ไปแล้ว นะผมใส่ไปแล้ว นะนั้นมันจะมีชนิดให้เราเลือกเลยเป็นแบบปัดแบบพินแบบเอ่อลาก เป็นจุดไข่ปลาอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมชอบแบบพินใส่ตัวเลขผมก็กดเนี่ยแล้วก็ผมก็ใส่ นะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้แบบปัดแบบรูปแบบอย่างเงี้ย แบบรูปแบบรูปแบบก็กดมาเป็นแบบไหนเนี่ยในนี้แบบลากเห็นไหมครับ อันนี้ตั้งค่าเป็นแบบรูปแบบลากเราจะลากนี่นี่นู่นนี่เนี่ยแบบไหนก็ได้อยู่ที่เราเลือกนะครับแต่ตัวนี้หรือ เอ่อ มันให้ใส่รหัสอีกเนี่ย หรือจะเป็นแบบเอ่อพินเนี่ยที่ผมเลือกนะพินก็มีความปลอดภัยระดับกลาง นะชนิดการล็อกหน้าจอแบบปัจจุบันนะพินผมก็ใส่รหัส เป็นแบบตั้งพินอันนี้แบบรหัสผ่านป้องกันระดับสูงเลยหรือบางทีก็อาจจะเป็นแบบใบหน้าลายนิ้วมือแต่ผมใช้พินนะใส่เบอร์ไปเลยคุณก็ใส่เบอร์ของคุณกดตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะผมผมตั้งไว้แล้วนะ แต่ถ้าคุณยังยังยังไม่ได้ตั้งไว้นะคุณต้องกดใส่รหัสของคุณไปอย่างเงี้ย พอใส่ไปเสร็จเรียบร้อยคุณก็ติ๊กตรงจุดนี้ปึ้งแล้วก็ดำเนินการต่อ นะครับแล้วก็ใส่ยืนยันอีกครั้งนึง นะ นะก็หมายความเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ก็เป็น การเสร็จสิ้นนะในการตั้ง รหัสล็อกหน้าจอของโทรศัพท์ในนี้ของผมเป็น ซัมซุง นะครับแต่ว่าจะเป็น Oppo จะเป็นอะไรมันก็คล้ายๆกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็คงมาแบ่งปันประสบการณ์สำหรับการตั้งรหัสล็อกหน้าจอ ไว้ คลิปหน้านะ เราก็มาพูดคุยแต่ฝากไว้นะครับฝากเอา YouTube นะ เอ่อ YouTube ของผมนะครับติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะที่ช่องของผม นะ ว่าต้องให้อัปเดตนะไม่เป็นไรนะ มันให้อัปเดตอยู่ตลอดนะก็เป็นช่อง ของผมนะติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับเป็นช่องที่ผมก็พยายามเอาประสบการณ์ตรงนี้ครับมาแบ่งปันทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับเราต้องทำสองอย่าง ออนไลน์ออฟไลน์ถ้าเราทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจ ถ้าเป็นแบบธุรกิจ business owner เนี่ยเราต้องทำแบบสองอย่างก็คือทั้งออนไลน์ออฟไลน์ยุคนี้ออนไลน์แต่ก็ต้องมีออฟไลน์ผสมผสานกัน นะครับอ่าผสมผสานกันแล้วผมก็จะเล่าว่าเอ๊ะทำไมต้องทำออฟไลน์ทำไมต้องทำออนไลน์และทำไมต้องทำทั้งสองอย่าง นะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานดีๆของผมนะครับติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ